แน่จริงก็เข้าเดินมาสู้กับฉันสิวะ อืมจับรับดาบไว้แล้ว แน่จริงก็เข้ามาสู้กับฉันก่อนสิวะเนี่ยนี่หิมะกำลังตกเหรอ เออนี่มันหิมะตกเหรอฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเอ้ยอย่าเผลอดิ เอาหมัดมือตกกระแทกฉันไปซะ มือตกกระแทกเหรองั้นต้องกันไว้ก่อนอุ้ยอุ้ยแรงจังเลย จะพุ่งไปหาเคแล้วเจอฉันหน่อย
โอ้ยไม่โดนหรอก
นี่แน่ เอาหลบได้เหรอเอาขึ้นไปอีกทีนึง
โอ้ย
อุ้ย
เอาหมัดฉันไป
เอาเอาดาบฟันไปอีกนี่แน่
โอ้ย โอ้โหพังเลือดออกหมดแล้ว หน้าอกฉันซะ
นายที่ใช้พลังงานเหมือนกับฉันเหรอให้งั้นเดี๋ยวได้เดี๋ยวฉันจัดให้ตามคำนี้เลยเอาคืนไปบ้างพลังของข้าซะเจอพลังฉันหน่อย
ฉันเริ่มจะเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง พลังแห่งนี้มันไร้ขีดจำกัดจังเลยมันสุดยอดจริงๆ
ตอนนี้ถึงเวลาที่ข้าจะต้องลงไปจัดการบ้างแล้วรอก่อนเถอะฉันจะไปไปจัดการกับพวกแก โอ้ยโอ้ยเจ็บจริงๆแรงซะเหลือเกินนะงั้นก็ต้องเจอปืนฉันเออนั่นอะไรใครกำลังมา
เฮ้ยนั่นมันอะไรใครกำลังมาแสบตาจังเลย
เฮ้ยนั่นพลังอะไรใครกำลังมาหาเราใครกำลังลงมา แรงกระแทกกำลังลงมางั้นฉันต้องเอาดาบทิ่มลงพื้น
โอ้ยอ้อ
โอ้ย
อ่า
โอ้ยโอ้ยแรงจริงแรงแรงจังเลยโอ้ยเจ็บ โอ้ยพายุนี่แรงจริง
อ้ายนี่มันอะไรกันเนี่ยมันคืออะไรเออโอ้ยเจ็บจังอ๋อ เอาพวกคุณกำลังมาช่วยเหรอ
เมเซอร์คุณต้องพาโซนายฮันออกไปจากที่นี่ก่อนตอนนี้ไตไททันกำลังพุ่งหน้ามาตอนนี้เราต้องรีบไปโดยด่วนเลย
เอ๊ะอ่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 ะข้าเข้าใจแล้ว
ลงแล้วเออ ต้องลุกขึ้นแล้ว พวกแกจะหนีเหรอเนี่ยลาก่อนลาเจ้าไททันคาเมล่าแมนลาบายบาย
สู้ของฉันคือแกต่างหากแกอ่ะอ่ะเอาไป
งั้นก็ต้องการไว้ก่อนอืม ไม่ไม่ไม่โดนหรอก
ตายซะ
จะคิดทำร้ายไททันคาเมล่าแมนเอาตีฉันไปโอ้ย
อ้อย เจอปืนเลเซอร์ฉันซะ
เจอคือเสียงฉันก่อนเอาไป
อ้อย อืมไม่ให้เจ็บสักนิดฉันฉันต้องชิ่งไปก่อนละ
ไททันคาเมล่าแมนนายโอเคนะฉันยังโอเคตอนนี้ฉันยังไหวอยู่พร้อมสู้อีกครั้งหนึ่ง